นั่นแหละ สวัสดีทุกคนด้วย <laughs> อันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด 1.20.1 นะครับผม เริ่มจากตอนแรกเราก็ตัดไม้ตรงนี้ก่อน ได้ไหมแล้วเราจะมาแปรรูปแปรรูปให้หมดเลยละกัน แหลก แหลกจากรวยครับ อุ๊ย กระตุก อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น อะไรอ่ะ ไหนนี่ โอเค ไม่มีอะไรหรอก ในค่ำคืนแรก วันนี้ผมเกิดที่ไหนไม่รู้นะครับ เหมือนจะเป็น อะไรสักอย่าง เหมือนจะเป็นผืนป่าของ อะไรไม่รู้อะครับ มีเห็ดด้วย ใช่ มีต้นเห็ด ต้นเห็ดยักษ์ ใช่ นั่นแหละ แต่ตอนแรกเราก็ต้องตัดไม้กันก่อนนะครับทุกคน อันนี้เราทำเป็น สติ๊ก เอ้ย ลืมได้ไงอะ กล่องเนี้ย เราได้ต้นไม้คืนมาใช่ไหม เราปลูกคืนแล้วกัน จาก เฮ้ย ตรงนี้นี่ ตรงนี้มีหิน โห มีถ่านไหม ถ้ามีถ่านนี้สบายเลยนั่นไง เยี่ยม โอ้โห ตรงนี้เกิดมาก็สบายเลยอะ มีทะเลด้วยตรงเนี้ย เดี๋ยวลงไปจับปลากันนะครับทุกคน ไอ้ใช่ โอ้ย ดูปลานั่นสิ ปลาพวกนี้มันชนะเย้ายวนจริงเลย แต่ว่าเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ไอ้นี้ก่อนนะ ไอ้อะไรวะ พิกแอค แล้วก็จะขุดหินนะครับทุกคน ตอนนี้เราจะไปทำเป็นเอา เครื่องมือหินนะ เราจะเข้าสู่ยุคหินกันก่อนนะครับทุกคน สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออาหารใช่ไหมทุกคน ต้องไปล่าปลานะครับทุกคนครับ ซึ่งค่ำคืนแรกนี้เรามีถ่านกันที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ โคตรสบายเลยอะ เกิดมาก็มีถ่านอะ แบบเราไม่ต้องไปหาครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดมากเลย แล้วก็จะทำอันนี้แบบหินนะครับ แล้วก็ขวานเอาไว้ตัดไม้นะครับทุกคน ขุดถ่านก่อนเลยนะครับทุกคน เราต้องขุดถ่านก่อน ถ่านอะไรล่ะ ถ่าน เฮ้ย มันก็จะขุดเร็วขึ้น ทำอะไรได้รวดเร็วขึ้น หาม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 โอเค ตอนนี้เรามีหินระดับหนึ่งแล้ว สิ่งต่อไปก็คือเดี๋ยวตัดไม้เสร็จเดี๋ยวไป หาปลากัน ใช่ นั่นอะไรอ่ะ เอ้ย มีปลาโลมาด้วย โอ้ เอาละ เจ้าปลาน้อยเอ๋ย เป็นอาหารของฉันซะดิ เชี่ย เชี่ยแล้ว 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 อย่านะ เออ โอ้เชี่ย โอ้ ผมคงไม่ได้อาหารแบบดีๆแล้ว ให้ตายสิ มันมีตัวนั้นได้ แย่จังเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไร เราขุดถ่านไปก่อนก็ได้อะ โห วันแรกเลยก็เกือบขิดเลย โอ้ย ไม่ทันดู
โอ้ยกลับแล้วก็ตรงนี้ผ่านเยอะตรงนี้ ผ่านชั้นดีเลย ได้
หัวใจลดแล้วมันหิวอ่ะ อันนี้เดี๋ยวนะ ต้องหาอาหารก่อนจริงๆว่ะ เฮ้ยเจอแกะ แกะ แต่ว่ามีเท่าไหร่ 2ตัวเองเหรอ 3 โอ้ แต่อันนี้มันไม่ใช่สีขาวอะทุกคน ทำนี้มีอะไรหรือเปล่า มีถ่านอยู่ใช่ไหม อุ้ย มีผึ้งด้วย ประเทศนี้ ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ค่อนข้างดี ดีใช้ได้ ถ้ามันมีไอตัวนั้นน่ะ ที่มันปาหอกนะ เฮ้ย พูดแล้วน่าเจ็บใจจริงเลย แหล่งอาหารที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือปลา ตรงนี้ไม่น่าจะมีซอมบี้ละมั้ง มั้ง โอเค เราจะล่าปลาอย่างสบายใจเลยละกันนะครับทุกคน <laughs> มันนี่เลย อาหารของฉัน โอเค ตอนนี้เราก็มีปลาอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ซึ่งก็หิวด้วย ตอนนี้หิว ฉันหิว เหมือนจะเริ่มมืดแล้วนะครับทุกคน ไอ้ชา เริ่มมืดแล้วอ่ะทุกคน ซอมบี้เกิด เดี๋ยวซอมบี้เกิดแล้ว อุ้ยถ้ำนี้ลึกอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวอุดทางไว้หน่อยแล้วกัน ใช่ใช่ใช่ อุดทางไว้ อุดทางไว้ ยัง อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ใช่ โอเค ได้ละ ประมาณนี้ นั่นอะไร เหล็กเหรอ เฮ้ย เจอเหล็ก แต่หิวอะ ตอนนี้ หิว เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะครับ อะไรปักไฟ เราเจอ creeper นะครับทุกคน เดี๋ยวเราขออุดไว้ก่อน เรากลัวนะเราไม่สู้ จากนั้นเดี๋ยวทำมันนี้เลย สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คืออาหาร และในการประกอบอาหารเราก็ต้องมีเตาปิ้งนะครับ ซึ่งรวมถึงการหลอมเหล็กด้วย ใช่ ซึ่งเราก็ได้เวลาขุดแร่กันแล้ว แร่ที่เราจะขุดนั่นก็คือแร่เหล็กนั่นเองทุกคน ขุดไปเลย ค่ำคืนแรกเราก็จะมีเหล็กใช้กัน ซึ่งตรงนี้เราจะลงไปยังไง ก็ไม่อาจทราบได้ แต่ตอนนี้หิวมากเลย ขอกินก่อนแล้วกัน ยำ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  อร่อย อุ้ยแร่เยอะมาก อุ้ยแร่เหล็กค่อนข้างเยอะ เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด โอ้โหเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยน่ากลัวจังวะ ไม่กล้าไปวะ โอ้ยแค่ค้างคาวยังใจหายแวบขนาดเนี้ย ใจหายแวบเลยทุกคนนะ <laughs> แต่เหล็กก็เยอะอยู่นะเนี่ย อุ๊ย อ๋อ นี่ไงเสียงน้ำมาจากตรงนี้ใช่ไหม โอ้เหล็กตรงนี้เดี๋ยวมันจะพังแล้วอ่ะเราไปทำ pickaxe เหล็กกันก่อนดีกว่านะปลาเสร็จแล้ว หลอมเหล็กต่อเลยแล้วกันเอ้ยถ่านไม่น่าจะพอว่ะใส่ถ่านเพิ่มเข้าไปอันนี้เดี๋ยว craft เป็นอันนี้ให้หมดเลยแล้วกัน ก็ stick สักประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราทำไฟเพิ่มนะ ประมาณนี้แล้วกันเราได้แล้วนะครับ pickaxe เหล็กนั่นเอง ฮ่าฮ่าทีนี้ข้าก็ไร้เทียมทานแล้วนะไอ้น้อง ไอ้น้อง เดี๋ยวขุดอันนี้ให้พังก่อนเลยละกัน นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อยพังแล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาอันนี้ ขุดเร็วขึ้นหลายเท่านะครับ เราก็จะขุดเหล็กต่อเลยละกันทางนี้มีอะไรเหรอ ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวถือไฟไว้ตรงนี้ ดีกว่าโอเค เอ้ยไหนๆเราก็มีเหล็กแล้วแล้วเราอยู่ในถ้ำอย่างนี้ สร้างโล่ใช่ใช่ใช่สร้างโล่สร้างโล่ ซึ่งโล่มันต้องทำ อย่างนี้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 แล้วก็เหล็กใช่ไหม ถูกต้องโอเค โอเคทีนี้เราก็มีโล่ป้องกันแล้วขุดแร่กันต่อเลยละกัน ตรงนี้ก็น่ากลัวซะเหลือเกิน อ๋อ ไล่ปักทอสก่อน วายมีทางแยกด้วย วายซอมบี้ซอมบี้ ตัวเดียวใช่ไหมตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับทุกคน เราเจอซอมบี้ ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวเหรอมาตัวเดียวเหรอคิดว่าเจ๋งมากเหรอ หืม หืมหืมสองทีก็นอนแล้วอ่ะ โธ่เอ้ยถ้าจะมากันให้เยอะกว่านี้เข้าใจไหมแต่ก็อย่าเยอะเกินนะมันสู้ไม่ได้ อู้ตรงนี้ถ้ำใหญ่มากอะ ไว้ ไว้ไว้ไว้ ไว้ ขึ้นไปไม่ได้ดิไว้ ไว้ นี่คือนี่ โอเคไม่ระเบิด ไม่ระเบิดหรอกนะ ไม่ติดคริว่ะ <laughs> ไม่เห็นฉันนะดิไม่เห็นฉันนะดิ ตายไปดิตายไปดิ ตายไปดิตายไปดิ เลเวล เลเวล โอเค โอ้ ค่อนข้างน่ากลัวจังเลย เรา รีบขุดแร่ดีกว่าเราต้องทำชุดเกราะเหล็กให้เร็วที่สุดดีกว่านะ คิดว่ามัน จะมีอะไรที่อันตรายกว่านี้รออยู่แน่นอนเลยนะทุกคน มีถ่านมีถ่านขุดถ่านไปด้วย นี่แหละ ของดี อร่อยเลยนี่อิ่มอิ่มอ่ะอิ่มอิ่ม ทีนี้เราก็จะไม่ขาดแคลนถ่านแล้วเพราะว่าในถ้ำนี้มันต้องตัด มันต้องปัก torch เยอะเรา ใช้ถ่านในการ craft torch ค่อนข้างที่จะเยอะนะ โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ขุดถ่านไปเยอะเลยแล้วกัน ว่าเราจะอยู่ถ้ำนี้อีกประมาณ 2-3 คืนนะครับทุกคนเพื่อที่จะเก็บแร่นะ ตอนนี้เราก็ได้แร่เหล็กมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาแร่ถ่านด้วย ต้องเอาถ่านด้วยนะครับขี้เกียจเอ้ยตรงนี้ แล้วพื้นมันเป็นรูไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยอุดแล้วกัน ตรงนี้มีเหล็กอีกไหมอ่ะหมดแล้วอ๋อยังมีข้างบนนั่นอีกใช่ใช่ เกือบลืมเลยนะเนี่ย ดีที่มาเช็คอีกรอบนึงโอเคไปให้หมดเลย4ก้อนใช่ไหมเอ้ย5 6 6ก้อน7โอ้ my god ทางนี้ไปไหนอะอะไรอะทางเนี้ยขึ้นไปหลอมเหล็กก่อนละกันตอนนี้เรามีเหล็กอยู่ อุ้ย30เราทำชุดเกราะได้แล้วนี่ เราก็จะหลอมไปให้หมดเลย อุ้ยมีเหล็กอยู่11ก้อนด้วย ตอนนี้มีอยู่15ครับสำรองไว้ก่อน นะ ฟึบ แล้วก็ขวาน ฟึบ ซึ่งดาบผมไม่ค่อยใช้นะเพราะว่า damage มัน5แต่อันนี้มัน9อ่ะทุกคนแต่ว่าดาบมันตีเร็วกว่านะแต่ว่า ไม่เอาอ่ะโอเคดาบเราจะทิ้งไปเลยแล้วกันดาบอะนะ เรามันใส่เอาขวานฉับนะเพราะว่ามันแรงกว่าใช่ มันแรงกว่าเยอะเลยจริง อ่ะทิ้งไปเลยแล้วกันตรงเนี้ย อ่ะฝังด้วย <laughs> โอเคตรงนี้มีอะไรไม่รู้แต่เดี๋ยวเราทำชุดเกราะก่อนแล้วกันเพราะว่าเข้าไปมันบอบบางเกินอ่ะเดี๋ยวโดนสอยตูด ขี้แตกนะ ทำชุดเกราะก่อนตอนนี้ก็มีอยู่2อย่างแล้ว รอไป ขวานหินเอาไว้โจมตีนะแล้วก็อันนี้เอาไว้ใช้งานแล้วก็หมวกนะ หมวก แล้วก็เหลือรองเท้านะครับทุกคนแต่ว่าเฮ้ย ชุดขาวรองเท้าแดงอย่างนี้ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห ได้รองเท้าแล้วครบเซ็ต เดี๋ยวทำถังน้ำด้วยนะครับทุกคน ได้แล้วทำถังน้ำไปเลย เอา ทำไมมันอยู่ตรงนี้โอเคมาทีนี้เราครบเซตแล้วเฮีย <laughs> ตกใจจริง อะไรวะน่ะฟ้าผ่าเหรอโอ้เสียงอย่างดังไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยไม่กล้าไปเลย โอ้ยขวัญเสียมากอ๋อนี่ไง ถังน้ำมันเชื่อมกับตรงนี้ซึ่งก็มีแร่เหล็กเพิ่มเติมก็ขุดไปเลยละกัน ถ้ำค่อนข้างที่จะกว้างนะ รู้สึกว่ามันจะกว้างมากๆ คิดว่ามีข้างล่างอีกนะครับทุกคน เฮ้ย แต่ฐานมัน เฮ้ย อีกแล้ว อีกแล้ว โธ่ อ้าย ที่รู้ๆคือตอนนี้ข้างบนฝนตกนะครับ เจอน้ำตรงนี้ใช่ ตักไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ข้างบนคือฝนตก งั้นเราก็ยังไม่มีขึ้นไปดีกว่านะครับ เสียงฟ้าผ่ามัน <laughs> น่ากลัวจะ โอเค ผมรู้สึกว่าผมเริ่มชินกับเสียงฟ้าผ่าแล้วนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ไม่มีอะไรมาตะเอเราใช่ไหม คงไม่มีใช่ไหม ไปก่อนแล้วกัน ไม่มีหรอกมั้ง มั้ง มั้ง ปิดไว้ เดี๋ยวเราหล่นนะทุกคน โอเค เสียงฟ้าผ่ายังมาถึงนี่เลยเหรอ โอ้ไกลมากเลยเนี่ย แต่ว่าตรงนี้นะครับ เฮ้ย อ๋อ ตกใจหมดนึกว่าอะไร แดงๆ เลสโตนนั่นเอง แต่ว่าเรามาถึงพื้นที่นี้แล้วเหรอ มันลึกมากเลยนะ อุ๊ย เจอทอง โอ้โห Enderman อย่านะ โอ้ย นี่เราลงมาลึกขนาดนี้เลยเหรอ เสียงฟ้าผ่าก็ยังมาถึงนี่อะนะ โอ้ my god แต่ว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนดีกว่า เราจะไม่ลงใช่ไหม เพราะมันเป็นทางแยกอย่างนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราอุดไปเลยแล้วกัน ตรงนี้ไม่มีอะไร อุดไว้ เราอุดไว้เลย ปั๊บ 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 โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร ทางขึ้นเราทางนี้ใช่ไหม ทางขึ้นเราทางนี้ แล้วทางนี้อ่ะ โอ้ my god มันยังมีไปอีกอะเนาะ นั่นอะไรอะ โอเค เหมือนจะเป็นเชื่อมต่อกับไอ้ถ้ำเมื่อกี้อะครับ ถ้ำลึกๆเมื่อกี้ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี้นี่ คริสตัล นี่มันคริสตัลนี่หว่า เฮ้ย ทำไมเราเจอเร็วอย่างเงี้ย ที่เรามา โอ้ หวังว่าจะไม่มีซอมบี้เกิดในนี้นะ โอเคเลย อู้เจอเร็วมาก ขุดไปเลยแล้วกันทั้งนั้น อันนี้ขุดได้ อันนี้ขุดได้แล้ว มีแค่นี้หรอ อันที่โตแล้วอะ งั้นก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ได้มา4อันก็โอเคละ ตรงนี้ก็มีเหล็ก ขุดเหล็กไปอีก ไปเยอะๆเลย เหล็กอะ ก็กัน สำรองไว้เยอะๆ ไอ้ตรงนี้มัน ใช่ไหม ใช่อันนี้ปะ มันใช่อีกอันไหมอะ เดี๋ยวนะ เราต้อง ลงไปสำรวจดูหน่อยซะละ ทางลงมันก็เนาะ อุ๊ย เฮ้ย มีสโตน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย สโตนใครอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ของผมเหรอ ฮะ ไหน ของผมเหรอ ไม่ใช่มั้ง เดี๋ยวนะ มันเป็น redstone ที่โดนขุดแล้ว หรือว่าตรงนี้ลาวาเหรอ ใช่แล้ว มันคือลาวานะครับทุกคน อย่า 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 โอ้โห เจอลาวาเฉยเลย แต่มันก็บล็อกเดียวอะนะ เทไปเลยละกัน โอเค ว้าย เสียงซอมบี้ด้วย ว้าย เชี่ย เกิดได้ไง มาไงวะ ทางนี้แน่เลย เชย ไม่เป็นไร ตัวเดียว ตัวเดียว มันทำไม ทำไมผมไม่ใช้โล่วะ ผมคราฟโล่มาทำไมผมไม่ใช้ งงใจตัวเองนะเนี่ย นึก อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง มาดิ มาดิ นี่ไง นี่ไง ตายไปที โสย มีเหล็กด้วยวะตัวนี้ อยู่ไหนอยู่วะ ข้างๆหูเลยเนี่ย ข้างขวาเนี่ย ปักไฟก่อนแล้วกันตรงนี้ โอ้ ชิต นี่มันถ้ำ อีกแล้ว <sighs> ผม เหี้ย แย่ละ ไอ้ยา สเกเลตัน มี creeper ไหมอะ ไม่มีใช่ไหมอะ เออ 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 เขาเรียกว่า สเต็ป ไอ้น้อง โอ้ มันกว้างจริงนะเนี่ย เชี่ยและ เชี่ยและ โอ้ เชี่ยและ มาดิ มาดิ เฮ้ย มาดิ มาดิ เฮ้ย มาดิ เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้เยอะนะเนี่ย ซอมบี้เยอะแล้วนะเนี่ย จริง เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ เฮ้ย ไม่โดนว่ะ เอาไง เอาไม่โดน เอาไงล่ะ กินปลาอีก เหมือนว่าปลาจะไม่พอนะ ถ้าเกิดว่าเขาทำอย่างนี้อะ ตรงเนี้ย จุดฆ่าซอมบี้แบบ AFK นั่นเลย จุดฆ่าซอมบี้ชั้นเดก็ตายไปดีครับ โอเค มาจากไหนอีกวะเนี่ย เฮ้ย อย่าดิ อย่าดิ เอาดิ โอ้ย ถ้ามันกว้างเกินไปปะ บางทีอะ เฮ้ย มาดี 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 ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะครับผม ก็ใน part นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ขุดลงมาหาแร่ แล้วก็ได้เตียงนอนมาอันนึง โอเค ชุดเกราะอะไรเต็ม มีโล่ด้วย เป็นไงล่ะ คลิปหน้าสร้างบ้านเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเค ไปละ บาย บายบายนะครับทุกคน ยูฮู ยูฮู